มาสด้าแถลงความสำเร็จการดำเนินธุรกิจประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งสิ้นสุดในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ด้วยตัวเลขยอดขายรถยนต์ใหม่ทะลุ สี่หมื่น คัน ขยายตัวลดลง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครองส่วนแบ่งการตลาด ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อุตสาหกรรมรถยนต์ลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยตัวเลขยอดขายรวมทั้งสิ้น เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คัน โดยทั้งรถเก๋งและรถอเนกประสงค์ ต่างเก็บยอดขายได้เป็นกอบเป็นกำ โดยเฉพาะ Mazda สอง และ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าอย่างล้นหลาม ซึ่งแม้ว่าจำนวนยอดขายรวมรถยนต์ Mazda จะลดลง แต่ Mazda ประเทศไทยก็ยังคงเป็นหนึ่งในสิบของประเทศที่มีส่วนแบ่งการตลาดสูงที่สุดของ Mazda ทั่วโลก พร้อมประกาศเดินหน้าท้าโควิด ด้วยการตั้งเป้ายอดขายสูงถึง ห้าหมื่นสองพัน คัน ชิงส่วนแบ่งการตลาด หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือเติบโตเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สรุปยอดขายรถยนต์ Mazda ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน คัน แบ่งออกเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลด้วยจำนวนสูงถึง สองหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบแปด คัน โดยเฉพาะ Mazda สอง ยังคงร้อนแรงต่อเนื่อง ยอดขายเกินกว่าครึ่ง มีจำนวนสูงถึง สองหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คัน ตามมาด้วยรถเก๋ง Mazda สาม อีกจำนวน สองพันแปดร้อย คัน ในขณะที่รถกระบะ บี ที ห้าสิบ มียอดขายที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัน ส่วนรถยนต์อเนกประสงค์ตระกูล ซี เอ็กซ์ Series จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบห้า คัน เติบโตเพิ่มขึ้นมากที่สุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันได้แก่ ซี เอ็กซ์ สามสิบ มียอดขายสูงสุดถึง เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบสอง คัน ตามมาด้วย ซี เอ็กซ์ สาม จำนวน สามพันหนึ่งร้อย คัน ซี เอ็กซ์ แปด จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด คัน ซี เอ็กซ์ ห้า จำนวน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก คัน และสุดท้าย เอ็ม เอ็กซ์ ห้า รถสปอร์ตเปิดประทุน มียอดขายรวมอีก เจ็ด คัน สำหรับสถานการณ์ตลาดรถยนต์ในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม้จะมีหลายปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมในภาพรวม โดยเฉพาะการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลให้เศรษฐกิจปีนี้ชะลอตัวลง แต่รถยนต์ Mazda ยังคงได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้า อันเนื่องมาจากแผนกลยุทธ์ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการตลาด การนำเสนอผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ ที่ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค และการยกระดับมาตรฐาน การให้บริการหลังการขาย ที่ล้วนทำให้ได้รับความเชื่อมั่นจากทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ จึงทำให้ Mazda สามารถปิดยอดขายในไตรมาสแรกได้สูงถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบ คัน เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสแรกของปีก่อน ซึ่งมียอดขายรวมที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบสอง คัน Mazda สอง ยังคงได้รับความนิยมสูงสุดด้วยจำนวน ห้าพันหกร้อยแปดสิบหก คัน Mazda สาม จำนวน เจ็ดร้อยสี่ คัน ตามมาด้วยรถปิกอัพ บี ที ห้าสิบ มียอดขายรวม สี่ร้อยยี่สิบเก้า คัน ส่วนรถอเนกประสงค์ตระกูล ซี เอ็กซ์ Series มียอดขายรวมทั้งสิ้น สี่พันเจ็ดสิบเอ็ด คัน เพิ่มขึ้นสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นำโด่งโดย ซี เอ็กซ์ สามสิบ จำนวน สองพันสองร้อยเก้าสิบแปด คัน ตามมาด้วย ซี เอ็กซ์ สาม จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คัน ซี เอ็กซ์ แปด มียอดขายสูงถึง สามร้อยห้าสิบสี่ คัน และ ซี เอ็กซ์ ห้า จำนวน สองร้อยสามสิบ คัน ตามลำดับ Mazda จะยังคงนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีทันสมัย ภายใต้กลยุทธ์ Product and Technology Value Enhancement เพื่อสร้างความแตกต่างในตลาด และนำเสนอแต่สิ่งที่ดีให้แก่ลูกค้า และเมื่อเร็วๆนี้ Mazda ได้รับการอนุมัติการส่งเสริมการลงทุนรถยนต์พลังงานไฟฟ้า จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน หรือ BOI รวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าทั้ง สาม ประเภท ได้แก่ เอช อี วี พี เอช อี วี และ บี อี วี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมถึงได้เตรียมพร้อม เพื่อจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย ตามนโยบายภาครัฐ ซึ่งการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย จะเป็นไปทีละขั้นตอน จากวิสัยทัศน์ Mazda Building Block Strategy ซึ่งมี สาม องค์ประกอบคือ หนึ่ง กรอบเวลาของการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ได้อย่างเหมาะสมตามสถานการณ์ สอง การพัฒนาโมเดลทางธุรกิจอย่างต่อเนื่อง สาม การเปลี่ยนถ่ายจากเทคโนโลยีปัจจุบันสู่เทคโนโลยีอนาคตในช่วงเวลาที่เหมาะสม ในปัจจุบัน Mazda มีรถยนต์ไฟฟ้าใน line-up ที่มีจำหน่ายไปแล้วในหลายประเทศ คือ MX-30 ที่มีทั้งรุ่นไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และรุ่นไฮบริด นั่นทำให้มีความเป็นไปได้สูงว่า เราจะได้เห็นการทำตลาด MX-30 ที่เมืองไทยในอนาคตอันใกล้ด้วยเช่นกัน พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ